ความเดิมเครื่องเดิม โซ่เดิมอุ้งกีเดิม มาจากญี่ปุ่น เจาะดินตับมาครับ วันหนึ่งได้อยู่70 กว่าเที่ยวครับ แบกนะครับ70 เที่ยวนี่คือว่างานแบกครับพลอย ทั้งวันก็ได้อยู่ แต่ก่อนซื้อมาก็ได้อยู่80 กว่าเที่ยว85 เที่ยวได้ครับทั้งวัน ตอนนี้ก็กำลังรถก็ลดลงเยอะก็ได้อยู่75 เที่ยวครับ70 เที่ยว ไม่บังคับรถเยอะก็70 เที่ยวครับถ้าไม่บังคับ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ ดูก้อนนี้ครับก้อนใหญ่มากนะครับนี่